สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์ยากอบบทที่2ข้อ14ถึง26นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าความเชื่อซึ่งควบคู่กับการกระทำพระคัมภีร์บอกว่าข้อ14ดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้าแม้ผู้ใดว่าตนมีความเชื่อแต่ไม่ประพฤติตามจะเป็นประโยชน์อะไรความเชื่อของเขาจะช่วยเขาให้รอดได้หรือถ้าพี่น้องชายหญิงคนใดขัดสนเครื่องนุ่งห่มและอาหารประจำวันและมีคนใดกล่าวแก่เขาว่าเชิญไปเป็นสุขเถิดขอให้อบอุ่นและอิ่มเถิดและไม่ได้ให้สิ่งที่เขาขัดสนนั้นจะเป็นประโยชน์อะไรความเชื่อก็เช่นเดียวกันถ้าไม่ประพฤติตามก็ไร้ผลพระคัมภีร์กำลังบอกอะไรกับเราจะสังเกตคำว่าไร้ผลนะครับในข้อ17ความเชื่อก็เช่นเดียวกันถ้าไม่ประพฤติตามก็ไร้ผลข้อที่20แน่คนโฉดเถาท่านต้องการพิสูจน์หรือว่าความเชื่อที่ไม่ประพฤติตามนั้นก็ไร้ผลและข้อ26กายที่ปราศจากจิตวิญญาณนั้นไร้ชีพแล้วฉันใดความเชื่อที่ปราศจากการประพฤติตามนั้นก็ไร้ผล17 20 26ใช้คำว่าไร้ผล3ครั้งด้วยกันมันทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องในตอนนี้นะครับมันเลยแบ่งได้3ตอนเลยครับอันที่1ครับอันที่1ก็คือความเชื่อต้องคู่กับการกระทำด้วยความรักข้อที่14ถึง17ก็ได้บอกว่าความรอดนั้นเราจะสนใจแค่พ้นจากบาปไม่ได้พี่น้องลำบากก็ต้องช่วยเขาไม่ใช่แค่อธิษฐานเผื่อนะครับเขาหิวข้าวไส้จะขาดอยู่แล้วขอพระเจ้าอวยพรนะอธิษฐานเผื่อไม่ได้นะครับต้องช่วยเขาด้วยข้อ10 18 19ถึง20เนี่ยนะครับก็บอกว่าความเชื่อเนี่ยครับมันต้องควบคู่กับความเกรงกลัวพระคัมภีร์ได้บันทึกในข้อที่18บอกว่าบางคนบอกว่าข้าพเจ้ามีความเชื่ออีกคนหนึ่งบอกว่ามีการประพฤติพระคัมภีร์บอกไม่ได้เพราะอะไรครับท่านเชื่อว่าพระเจ้าเป็นที่หนึ่งก็ดีอยู่แล้วปีศาจก็เชื่อเหมือนกันและกลัวจนตัวสั่นหมายความว่าถ้าเราไม่กระทำตามเราเชื่อเหมือนอะไรครับเชื่อเหมือนปีศาจเชื่อเหมือนผีนั่นเองนะฮะดังนั้นเองถ้าเราเองต้องการเป็นคนที่พระเจ้าทรงพอพระทัยเราต้องเชื่อด้วยความยำเกรงยำเกรงหมายถึงเชื่อและการกระทำตามนะครับกระทำตามด้วยความเกรงกลัวพระเจ้าไม่ใช่เหมือนกับปีศาจที่กลัวพระเจ้าแต่ไม่กระทำตามคงจำได้นะครับตอนที่แดนเกดาลามีผีมาหาพระเยซูคริสต์มากราบไหว้พระเยซูได้ถามว่ามันกลัวพระองค์ไหมครับมันกลัวมากแต่มันไม่ทำตามลูกของพระเจ้าเราไม่ได้กลัวแบบนั้นนะครับเกรงกลัว กับยำเกรงไม่เหมือนกันเกรงกลัวในบางครั้งอาจจะกลัวเฉยๆแต่ยำเกรงนั้นหมายถึงฟังและกระทำตามด้วยจิตใจที่ให้เกียรติอย่างสุดๆนั่นเองนะครับอันที่3ครับก็คือกระทำด้วยความหวังในข้อ21ถึง23พระคัมภีร์บอกว่าอับราฮัมบิดาของเราได้พาอิสอัคและบุตรของท่านมาถวายที่แท่นบูชาจึงได้รับความชอบธรรมเพราะการประพฤติไม่ใช่หรือท่านทั้งหลายก็เห็นแล้วว่าความเชื่อต้องร่วมกับการประพฤติตามของท่านและความเชื่อนั้นบริบูรณ์ด้วยความการประพฤติตอนนี้อับราฮัมทำด้วยอะไรครับทำด้วยความหวังใจในพระเจ้าความเชื่อของท่านเวลาที่แสดงออกท่านหวังเลยครับตอนเอาลูกไปถวายกับพระเจ้าลูกได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้า ตอนที่เขาเอาไปถวายกับพระเจ้าเขาเชื่อแน่นอนครับว่าอย่างน้อยในพระคัมภีร์ฮีบรูบอกว่าถ้าพระเจ้าให้เขาตายพระองค์จะให้เขาเป็นขึ้นมาจากความตายเขาเต็มไปด้วยความหวังพระคัมภีร์นอกจากจะยกตัวอย่างอับราฮัมแล้วนะครับในข้อ23ยังบอกว่าท่านได้ชื่อว่าเป็นสหายของพระเจ้าคนที่ให้เกียรติพระเจ้ากระทำด้วยตามด้วยความเชื่อและกระทำตามด้วยจิตใจที่มีความหวังแบบนั้นอะไรเกิดขึ้นครับเขาจะเป็นสหายของพระเจ้ามีอีกตัวอย่างหนึ่งในข้อ25บอกว่าเช่นเดียวกับนางราหับหญิงแพศยาก็ได้ความชอบธรรมด้วยการประพฤติเมื่อกี้กล่าวถึงอับราฮัมอับราฮัมเป็นผู้ยิ่งใหญ่มากขณะเดียวกันนางราหับก็ไม่ได้กลายเป็นคนที่เล็กน้อยเลยเพราะเขามีความเชื่อในพระเจ้า และการกระทำของเธอก็คือเธอรับรองผู้ส่งสารนั้นและพระเจ้าก็ได้ดูแลชีวิตของเธอเห็นไหมครับการกระทำนั้นนางราหับนั้นเต็มไปด้วยความหวังเพราะความหวังนั่นเองทำให้เธอไม่ได้ทำผิดต่อพระเจ้าและได้รับรองผู้สื่อสารทั้งสองคนดังนั้นเองวันนี้ความเชื่อต้องคู่กับการกระทำด้วยความรักการกระทำด้วยความเกรงกลัวและการกระทำด้วยความหวังและเมื่อเราทำเช่นนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราจะเป็นคนหนึ่งครับที่พระเจ้าทรงพอพระทัยในความเชื่อของเราอย่าให้เป็นความเชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่แต่ต้องแสดงออกเป็นการกระทำเมตตาคนอื่นเกรงกลัวต่อพระเจ้าและเต็มไปด้วยความหวังอยู่เสมอใจพรครับ